เห็นชื่อเต้ยโทรมาฮัลโหล
ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว
กูยังไม่รู้เรื่องกับเขาเลย
เออ นี่กี่โมงแล้ว
อะไรวะ
นี่กี่โมงแล้ว
มันมันมันเกิดอะไรขึ้นวะทำเสียงแบบแม่งคนป่วยเนี่ยมึงอะ
นี่กี่โมงอ่ะ
ไงมายังถึงไหนละ
ยังเลยมันยังไม่ออกเลย
ดีเป็นคนที่ตื่นเช้า ตื่นสายนี่โทรมาไม่รู้แล้วล่ะ
โอ้
มันเพิ่ง
ตาม ตามจริงเราจะหลุดห้าโมงแล้วตื่น
อืม
แต่นึกได้ว่ามีงานถ่ายวันนี้มันตื่นไปบ้านเต้ยก่อน
เอ้ย
ไปบ้านเต้ยคิดดู นั่งรอเต้ยอาบน้ำเสร็จไม่พอมันก็เสียเวลา พาเต้ยไปล้างแผลก็เสียเวลาอีกนั่งกินข้าว
เออ เออ
จนป่านนี้ยังไม่ค่อยมีคนมาเลย
จ้างนี่ไม่ต้องหวังแม่งแปลงแผลเรียบร้อย
เออ
นี่เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย ดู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 
มันคืออะไรอะเอาไอ้นี่ปะ
เอออาวุธอาวุธเอออาวุธแต่ละคนอาวุธอาวุธ เตรียมไว้ครบหมดแล้ว
ใครเป็นคนเริ่มมุกตบมุกล่ะเอ้ย
ทุกอย่างลงตัวหมด แต่ทำไมตัว messenger เราแม่งมา ต้ม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Otaku BoyBands ทีวีก็อยู่กับผมทอฟฟี่จีฟอเกอร์
และอุลตร้าอาร์มครับ และ
ผมเต้ยคนเดิมเพิ่มเติมคือใส่เสือกมาด้วย
วันนี้เราจะมาเล่นเกมตอบคำถาม ใบ้คำซูเปอร์ฮีโร่ทั้งสองค่าย
มาเวลและ DC บอกแม่งเลยครับ
จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยครับผม
คำเตือนนะครับ อย่าดราม่านะ
เต้นะฮะเราต้องไม่ไม่
มันไล่กูซะงั้นก็ได้เปรียบเลย
เราอยู่ที่
นะครับ ตอนนี้เราก็แบ่งทีมกันเรียบร้อยแล้วเป็นทีมละสองฝั่งนะครับ
อ่ะอ่ะเล่นหน่อย
เราจะเริ่มเกมถามตอบใบ้คำกันอ่าปล่อยยิงฉุบเราให้หัวหน้าทีม
อ่ะ นี่เราเหรอ
นี่หัวหน้าทีมผม
ปล่อยยิงฉุบก่อนนะครับ ใครจะเริ่มก่อน
เดี๋ยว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 คุณคุณหัวหน้าทีมก่อน
เอาเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
เพราะว่าเขาเชี่ยวชาญอ่ะ มาก ๆ เลยไปนี่
โอ้ฝั่งนั้นได้เริ่มก่อนครับผมเอาเลยจับ
อยากได้ตัวอะไรบอส
อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะมัน
เอาอะไรก็ได้จัดมา
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง
พร้อมนะเอาละครับเราจะให้ดูแค่คนเดียวนะครับเริ่มใบ้คำให้ได้นะครับ
พร้อมนะพร้อมนะครับ
พร้อมไหมครับ คุณพร้อมนะเอา
หนึ่ง
สอง
สองสาม
เริ่มเลย
เดดพูล
แปด
โจ๊กเกอร์ ฮาร์เลย์ วีน
yes ถูกต้องครับผม
ถูกด้วย
เอ๊ะเราต้องหันให้กล้องดูป่ะ
แล้ว
ใช่ต้องหันในกล้องดูประมาณนั้น
เอามาทำไมวะ
ถูกต้องแล้วทำไงต่อ
ต่อเลยไง ต่อเลยได้หนึ่งแต้มแล้ว
หนึ่งแต้มแล้วต่อเลยเหรอ
เออต่อเลย
เปล่าโดนก่อนรับมอบกันสองคนเลยเรา
อ่ะอ่ะนี่ คนตอบถูกเราต้อง
เอ้า
นะครับคนตอบถูก
เออ
เอาไม่โดนอ่ะขออีกรอบเลย
หูกูด้วยโอ้โห
อ่า
มันมันไม่โดน
โอ้โหไม่มีเสียงเลย โอ้โห
โอ้จ่อมากเลยครับผมทีมนี้
ต้องให้ท็อปมันตีไง
นะครับ
เออไปอีกแล้วเหรอ มือเดียวยังไง
จับครับจับ
นี่แสดงว่ากูต้องโดนใช่ไหม ข้ามอบดาบนี้ให้เจ้าเอาไปเลยเพราะข้างหน้ามึงได้ตี กูไม่ได้ตีแล้ว
แบทแมน
เฮ้ยลืมจับ
กัปตันอเมริกาเดดพูลอะไม่ไม่ไม่อืม
สิบวิครับผม
อืมด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ดูมโอ้ย
โอ
โอ
ถูกครับเออ้
้ย
เงินออกด้วยครับ โอ้โห แจกเงินครับหนึ่งร้อย
อุ๊ยเงินใครเงินใครเงินเจ้าเหรอ
อื่นไหวดีเลย
เอามาเรารับมอบกันแล้ว
อีกแล้วแหละ
คนแพ้ครับต้องทนทำโทษ
โอ้โคตรดังเลยครับผม
โอ้
เอ
โอ้
อ
การตีต้องเน้นเสียงอย่างนี้ครับ
ไม่
สุด
ใช
เป็นไรไม่เป็นไรหนึ่งหนึ่งละห่นึ่งหนึ่งละหนึ่งหนึ่งละ
ยอดเลยครับ หนึ่งแล้วครับ
มาครับฝั่งนู้นเริ่มบ้างครับ
เอามามา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งนะ
เดี๋ยวนะ
รอค่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ค่อยให้ค่อยจับ
เอาไง เออให้ครับจับไป
ถ้ามึงจับมึงก็ต้องใบอีก
ใช่ใช่
เอานะหนึ่ง
ได้ใช่ไหมโอ้น่าจะง่ายครับคำใบ้นี้
หนึ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
จีซูเปอร์แมน
โอ้ถูกครับโคตรง่ายเลยคำตอบ
มันไม่ได้ง่ายจังเลย
เอามาเรารับมอบกันเราเอาไปรับมอบเลย
โอ
โอ้โห
เดี๋ยวมี
้ เดี๋ยวรอบต่อไปมึงโดนกูแน่
ไอ้สัตว์มันก็เล่นเจ็บหนักจริง
ไปเดียวขอไปเดียว
เอาเอาเอาสักใบหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอจับเวลาก่อน
ก็ค่อยยังไม่ไปไง
มาดูนะครับจะได้อะไร
เฮ้ย อันนี้ อันนี้ง่ายนะอันนี้ง่ายนะเต้ย
สาม
เออง่าย
สองหนึ่ง
ว่าน่าจะเปลี่ยนคนใบ้นะ
ไม่ทันแล้วจ้ะ
แบบว่ามันใช่เลยอ่ะ อีกทีใบได้เปล่า
เดี๋ยวนะ
อีกทีใบให้มันได้เปล่า
สิบวิครับผม
ธานอส
เอ้
โอ้
โอ้ย
ย
ยทำไมไม่ใช้ข้างนี้
ก็ใช้แล้วไงใส่ลงมือแล้ว
มันไม่เห็นเลย
มา
อ่ะไปเจ้าแก้แค้นบ้าง
เดี๋ยวปิดหูกัน โอ้
ไปดูการทำโทษกันครับโอ้โห
โอ้ย อันนี้อันนี้แสบเลย
คนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
เอาเอาเร็วเร็ว
โอ
โอ้้ย
ย
แถบหูตัวเองหมดเลย
โอ้ยแสบ
เอาครับมาดูอีกฝั่งหนึ่ง
ไอ้สัตว์เล่น
ตอนนี้เสมอกันไปแล้วครับสองสองมาดูกัน
เล่นจริงเจ็บจริง
เดี๋ยว
ต่อไปค่อยค่อยใบ้ดีกว่า
ลืมลืม ลืมลืมเนี่ยลืมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งใบ้นะ
ได้ได้ได้ครับ
เดี๋ยวนะ จับหรือยัง
อ่าโอเค มาพร้อมยัง
สามสองหนึ่ง
เริ่มเลยครับ
Black Panther Catwoman
เย้
โอ้ยห้าวิ
ถูกต้องถูกต้อง
อะไรอะไรอะไรวะอะไรวะอย่างเงี้ย
เนี่ยมันหาตรงนี้เอาตัวผู้หญิงมาด้วย
มา เอากูสเปซบ้างโอ้
ทำไมต้องเป็นหู
เออประมาณเนี้ย
ทำไมต้องเป็นหู
รู้สึกเต้ยจะโดนจะโดนหนักมากเลยอะ
ก็มึงเอียงอ่ะ
ไม่ไม่ ค่อยจับดีกว่า
มึงเอียงหัวมา
เอาโอเคโอเค
ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่ละ
เออ
สามสอง
สามสองนะ เราอย่าน้อยหน้าเอาละ
สเปซเต็มหัวกูเลย ของเกรดขึ้นเลย
ดูครับดูครับดูครับดูเป็นพยานให้ผมด้วย
สามสองดึด
ฮัก โอ้โหกัปตัน
โอ้
โอ้ย
มันต้องมีท่าทางว่ะอันนี้แค่พูดดูยาก
เอาเพื่อนพวกมึงเอาไปสองอันเลยอ่ะ
เอ้า
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกินทำไมวะ
เอาเอา
อันนี้อันนี้กัปตันเอออันนี้กัปตัน
เออ กูรู้ไม่เป็นไรหรอก เพราะแม่งไงต้องหลับตาจับอยู่ดี
โอ
เอาเจ้าเล้ย
ย
อันนี้ตาเจ้าแล้ว
เอาเอาค่อยค่อยขอเป็น first blood อะ
น่าจะมีแค่เสียงก็พอ
โอ้ยเน้นแค่
แล้วแต่
เพราะโดนโดนปลายแม่งเจ็บชิบหาย
เสียง ว่าขนาดบอกว่าไม่แค่เสียงก็โดนปลายหัวกู
เอานะ อย่าอย่าขยับนะ โอ้ยโดนคอนะครับ ตอนนี้สกอร์สามสามมาดูกัน
ตัว
นะอย่าเพิ่งนะ
เอาแล้วครับเจอ
เอาไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งนะ
งานหยาบแล้วครับ เขาไม่รู้จักครับผมโอ้โห
อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะ
พร้อมไหมพร้อม
อ๋อโอเค
สามสองหนึ่ง
โอเค เริ่มไปได้ครับ เอาครับ เวลามีจำกัดนะครับผม
แบ็ควินโดว์
โอเคถูกครับ
โอ้มันจะมียากกว่านี้ไหมเนี่ย
ไม่มี
มันจะมียากกว่านี้ไหมเนี่ย
อ่ะถือให้ค่อย ค่อยจับเอง
เอ้ยยังไม่ได้ตีนี่
อ้าว
เออเดี๋ยวจับก่อนเพราะยังไงก็ยังไม่ได้เริ่มวัด
เดี๋ยว เอามาครับโดนทำโทษก่อน
มา
เอาเอาเต้ยก่อนเต้ยก่อน
เอา
อย่าหูนะ อย่าหูนะ เออ โอ้โหในในเน้นๆเลย
โทษทีโทษที อย่าให้มันโดนไฟโดนไฟมันจะเจ็บ
โอเค
โอ้โห
เออประมาณนี้มันได้อยู่แต่ถ้าโดน
ทำไมรู้สึกจะโดนปลายแต่เต้ย
มันแซ่เต็มๆเลย
มันมันไม่ได้โดนไต มันโดนในเลยเนื้อในเลยเนี่ย
ใช่ไหม
ดูท่าท็อปมันแอบใส่อารมณ์เข้าไป
โอ้ อันนี้น่าจะหยาบแล้วแหละ น่าจะงานหยาบแล้วครับ
ด้วย
อ่ะท็อปไปดูดิ
สามสอง
ไปตอบดูมันก็ไม่รู้จักอยู่ดี
เอาแล้ว
ฮะอะไรอะไรวะ Doctor Strange อ้าวใช่เลย
อ้าว
แม่งหน้าปกมีรูปเดียวด้วยภาพนี้
เอาเอาไป
แม่งมีรูปเดียวเลยหน้าปกอ่ะ
ชิบหายแล้วไงกู
ไม่รู้ล่ะซูเปอร์ฮีโร่มันเพิ่งมาใหม่
กูต้องเป็น first blood อีกแล้วเหรอ โอ้ยแม่งไปปลายอีกแล้ว
โดนไฟเหรอ
หลัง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 
โอ้
เออยังดังได้ใจเข้าเข้าจริงจังวะ
มันแสบหูจริงๆ นะพี่น้อง
ว่าอย่าตีแรงเอาเบาๆแต่เน้นเสียงดีกว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้ น่าจะง่ายอยู่มั้ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
น่าจะง่ายอยู่แหละครับ
ง่ายอยู่นะ
ง่ายง่ายพร้อมไหม
พร้อม
สามสอง
สามสองหนึ่ง
เอาเริ่มเลย
วูเวอรีนแบล็คแพนเทอร์
อ่าถูกต้องครับ
Yeah
สุดยอดอีหลีว่าโคตรเก่งเลย
แค่หูอยู่สัตว์
มันมียากกว่านี้ไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่แดนเคยดู
นี่ก็แปลกแล้ว
เอาท็อปไปสเปซต่อไป
นายอาร์มตีเลย
อ่าจัดไป เต้ย
อย่านะเบาๆก็พอแล้ว
ใครใครเอาให้ตรงๆเลย
เบาๆก็พอแล้วเออเสียงอย่างรุนแรงเลย
เอามามามา
เอาไม่เท่าไหร่ไงเอ้ยเอนี่เอาท็อปดีกว่าไหม
เอาเลยเอาเลยเอาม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 า
แม่นๆนะแม่นๆนะ ไปปลายนะไปปลาย
อย่าอย่าให้โดนปลายนะ
ไปปลายนะ
โอ้โห
โอ้แรงไปแรงไปแล้ว
ไอสัตว์
เล่นแรงจังเลยนี่
เพื่อนจะหน้าสะบัดเลยพี่
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ส่งผมไปแล้วครับ
เบาก็ได้ไม่ต้องแรงเลย
เก็บก่อนเก็บก่อน
เล่นซะเต็มที่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาสองใบ
ขอความเห็นใจด้วยครับ
ก็ความเห็นใจด้วย
ถ้าคลิปนี้มันรุนแรงไปก็
ขอความเห็นใจด้วยนะครับขอความเห็นใจด้วย
อย่าตีมากนะ
อุ้ยเหี้ยอะไรวะ
อันนี้น่าจะยาก
นาน
สาม
แต่เจ้าน่า
ไม่
สอง
จะรู้
หนึ่งเอาเลย ไม่ให้โอกาสด้วย
อะไรวะ
ไม่ยิงน่าจะมีตัวเดียวมั้ง
ตัวอะไรวะ
อันนี้อันนี้เราเราได้จะได้แล้วแหละครับ
ขออย่างอื่นขออย่างอื่นได้ไหมขออย่างอื่นเพิ่มเติมอีก
คิดไม่ออก
เอาขอขออย่างอื่นเพิ่มเติมอีก
น่าจะดูจมูกมันก็รู้นะ
อื้อ
สิบ
โอ้เลด
เก้า
เลดเลดเลด
เจ็ด
อะไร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 
ห้า
เลด
อะไรอะไร
สี่ สาม
เลดอะไรวะ
สองหนึ่งหมดเวลา
เลดอะไรวะเดี๋ยว
วู้
มันชื่อเลดอะไรวะ
เอสเกา
โอ้โห
วู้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 
ค่อยว่าดูจมูกมันก็น่าจะรู้แล้วนะ
ก็นี่ไงเลดเลดเลดอะไรอยู่นี่ไง
น่าจะโดนรับมอบไป
รับมอบเลย
เออ
อ้าว
เอาไป
เต้ยนี่ของเจ้า เอของค่อยเอเอของ
อ่าโอเค
เออเอเอของเจ้าใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าตี
แต่มันปักลงนะ
มอบประทานบัตรมาแล้วหนึ่ง
ว่าตีไหลอยู่อะไม่ไม่
ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวตีไหล
ตีไหลก็ได้ ตีไหลก็ได้
ผมมันจะผิด
เออ
โอ้ มันตีไหลอยู่แล้วนั่นน่ะ
ตีไหลพี่
ไม่น่าพลาดเลยครับ ตอนนี้สกอร์เลยโดนทิ้งห่างไว้หนึ่งคะแนน เอามาคำถามต่อไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่าอันนี้น่าจะพอได้อยู่มั้งแต่อย่าเพิ่งนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ๋อเหรอ
โอ้ย
เออจะเปิดทิ้งเลย
มันเป็น
สามสองหนึ่งเอาเลย
แหวนมันก็เบียดเดียวเปล่าวะ มันก็กินแลนเทิร์นแหละ
เอ้ยนี่
อ้า
ไปเราพลาดไปหนึ่งคะแนน
อ่ะ
ชวดเลย
เท่าไหร่ละห้าห้า
ปวดแขนอ่ะ ตีจนเหนื่อยแล้วอ่ะ
อันนี้ถูกแล้วมันหกสี่
สามคอมโบเลย
ตีจนเหนื่อยแล้วอ่ะ ปวดแขนอ่ะอยากแพ้อ่ะ
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยากแพ้อ่ะ อยากแพ้อ่ะ บอกเลย
โอ้ย
มามามากูไม่เกี่ยวนะ กูอยู่ทีมเดียวกันก็
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยมันขยับ
เจ้าจนดีใจนะไม่ได้โดนหูเพราะว่าค่อยได้
เออ
ทำแล้ว
ทำไมรู้สึกเต้ยจะโดนแรงอย่างนี้
เอามาเดี๋ยวไปจับ
เสียงแค่เสียงไง
ตีโดนตีแต่ละทีนี่สั่นดึง
หัว
สงสารเต้ยแล้วล่ะครับ
ก็ความเห็นใจด้วยครับ
โอ้โหแม่ง
มาอีกแล้วพูดมาอีกแล้ว
โอ้ตุย
น่าน่าจะง่ายอยู่มั้งเอาจับเลย
โอ้โห
มันง่ายทุกครั้งเลยสิ
เอานะ
โอเค
โอ้ฮอกอายโอ้
โอ้
โอ้ย
ยตัวโปรดอยู่แล้วฮอกอาย
ย
สามวิเท่านั้นครับสามวิ
ฮอกอาย
เอกลักษณ์สุดๆ
เทพมาก
ไอ้สัตว์ธนูนี่รู้เลย ชิบหายแล้วไง
เอามาเดี๋ยวค่อยเก็บ
มาขอคืนหน่อยมา
ค่อยให้เจ้าหมดเลย
ไลค์ก่อนสไลด์
ดูการดูการเก็บกดนะครับผม
สไลด์
เก็บสไลด์ด้วยโอ้โหสาม
เฮ้ย เออเน้น
โอ้โหโดนปลายเลย
เหี้ยแม่งเน้นไป
นะครับอีกคนนึง
เสียงเสียงไม่เยอะแต่เน้นไป
โอ้
เอา
เออ
นึกว่าจะตีแรง
ไม่หรอกไม่ตีแรงตีเบาๆตีเบา
เน้นไปเน้นไป
อ่าฝั่งต่อไปตอนนี้สกอร์ว่าหกห้า
เต้ยบอกว่าเต้ยอาฆาตมาก อาฆาตค่อยนี่แหละ
ๆสาม
เอ้ยน่าจะโอเคอย่าอย่าเพิ่งนะ
สองหนึ่ง
ไปเลย
The Flash
โอ้ย
ไม่รู้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
ใช่ไหมครับ ตัวนี้เด่นมากเลย
อ่ะเจ้าก่อนเลย First Blood
เหนื่อย อ่ะ ยังไม่ผิดเลยอ่ะ เหนื่อยอ่ะ
The Flash
เอาเอาค่อยๆแล้วกัน ค่อยๆแล้วกัน เหนื่อยแล้วอ่ะ
เต้ยทำไมเจ้าเน้นไปกับค่อยอะ
เน้นเน้นเก็บเสียงครับเขาเน้นเก็บเสียง
สองคนนี้ต้องเคลียร์กันหลังไว้แล้วแหละครับผมว่า
ทำไมเน้นไปกับค่อยอะ
เออ
มันไม่ไปแล้วแต่ตีตรงกลางพอดีเลย อ่าค่อยจับเองเลยก็ได้
อ่ะ
โอ้โห
มันเลยดูทรมานเจ้าไงไม่รู้ ต่อไปอ๋อ
โอ้
น่าจะโอเค
สามสอง
โอ้ โอ้ย อันนี้ใช่เลย
อะไรเนี่ย โอ้เดดพูลอยู่แล้ว
โอ้
อ่า
เดดพูลอยู่แล้ว
ไม่น่าเลย
เป็นไงครับ มันมีเอกลักษณ์ของมัน
โอ้ย
เอาเลย อันนี้ผมให้ครับ โอ้
โอ้โอ้ตีคอกู
ตากูแล้วเหรอ
โอ้
ติดเหรอติดคอเหรอ
ใช่
อันนี้ค่อยให้เจ้าเลยค่อยไม่มีมือแล้ว
เอามามา ไม่ไม่ดีกว่ามันเดี๋ยวเขาเขียนให้
โอ้ย
เชียนเอาสองคนนี้ เขาเชียนเอาดีกว่า
ไหล สไลด์
ทำละโอ้ยสไลด์สไลด์อย่าง
สไลด์
ไอสัตว์สไลด์ได้แต่อย่าเน้นไป
เลือดเย็นนะครับ
เอ้ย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 กดกดดันไว้ก่อน
โอ้ น่าจะโดนไฟเต็มเต็มๆอ่าเสร็จแล้ว
เดี๋ยวรู้เรื่อง
หลังๆง่ายแล้วง่ายแล้วไม่ค่อยมีตัวยาก
แน่ใจไม่ค่อยมี
เราเราน่าจะแพ้
มาตายมาตาย สาม
ง่ายแล้วแหละ
สอง หนึ่ง
สไปเดอร์แมน
โอ้
สไปเดอร์แมน
เราเราน่าจะแพ้เราน่าจะแพ้
มาตายตรงนี้สกาวเลยแหละ มันติดตรงปากเดียวแหละ
อะไรเล็ดเล็ด
เอารับมอบครับ มั่นใจเหรอจริงจริงคุณหนานะ
เออ ใช่
เออ ไม่
ขากูก็หนานะ
ไม่รู้สึก
เอาอะไรเนี่ย เอาไปให้ใครเดี๋ยวกูทีมมึงนะ
โทษทีโทษทีโทษที
เอาดูครับเขาจะชำระแค้นกันยังไงดู
เอออย่ามาฟาดนะ
สองคนนี้มีปมกันนะครับ
ดูดู
โอ้ยอ่ะ
โอ้โห
เขียนเอานะหลังไม่
อย่าโกรธกันนะ
เชียงเชื่อ
โอ้อันนี้น่าจะ
โอ้
ซับซ้อนมั้ง
ซบซ้อมมาอีกแล้ว ไอ้คำนี้ซบซ้อมมาทุกที
อ่าเตรียมตัวจับนะ
เอาเลย ยังไงก็ถูกอยู่แล้ว
โอ้โหอย่างนี้พี่เราเองฮัก
ไม่ต้องจับเลยครับ
เอาแล้วไงกู
ค่อยให้เจ้าหมดเลยอ่ะ
อ่า
เอาไปรีบเลย
เอาเอาแบบเก็บเสียงเลยเอาเอามีเสียง
ไม่น่าจะเก็บเสียงได้
เอาอะไรก็ได้
เอาอะไรก็ได้ครับ
ก็ให้เจ้าเลือก
เอ้ย
โอ้ยดูครับดูครับ
เอ้ยเอ้ย กดดันไหมกดดันไหมครับ กดดันเอ้ย
ให้ให้หมดเลยให้หมดเลย
อันนี้
อย่าโดนคอนะเจ็บ
อันนี้ อันนี้เขาทำผิดมา เขาไม่ทำการบ้านมาส่งครับ
ครับผม
เขาไม่ทำการบ้านมาส่งคราวหน้าต้องทำมานะเข้าใจไหมลูก
ครับผม
ครับ
เอ้ยเออ
ซับซ้อนนิดนึง
ไม่ชอบแล้วมั้ง
อ่าครับคำถามเริ่มเหลือน้อยลงแล้ว
เอาแล้วกู
เขาต้องติดสักหนึ่งอัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่าอันนี้น่าจะซับซ้อนอยู่มั้ง
อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะสามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เรสโต
เอาละครับ เวลามีจำกัดครับผม
เฮดช็อต
ไม่ใกล้เคียงเท่าไหร่
เฮดเฮด
เท่าไหร่นะสามสิบวิ
ตัด
สามสิบเอาละครับเวลา
เฮดช็อตเฮดช็อต
เอ้
เออโอ้ย
ย
รับมอบแล้วกู
เอานี่กูไม่ได้พูดเหรอ
ไม่ไม่จับ
ชื่อมันคือ Dead Shot แต่นายพูดว่า
เด็ก
Head Shot
ใช่ใช่
เดช็อตเดสเดสโตก
เฮดช็อตเฮดช็อตเฮดสโตกอ๋อ
Dead Stroke ถ้าเอาถ้าตัดคำว่า Dead กับ กับ Head นี่มารวมกันได้อยู่
ไอสัตว์แม่งเอาไวร้ายมาด้วย
เอาเลย จัดเลย
มันก็น่าจะมีจากจากเลสเก่าแล้วนะไวไล
เฮ้ย นี่คือเพลงดาบ lightsaber
เออไหนจะเมื่อไหน
ดูเขา
lightsaber ติดหลัง
เออเออ
โอ
ค่อนข้างเก็บกดครับ
โอ้
้ย
จังหวะนี้
โอ
ค่อนข้างเก็บ้กดกันเอง
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรึกขอเวลานอกปรึกษาปรึกษาเพื่อนก่อน
ไอ้เหี้ยแม่พี่ปรึกษาเลย
มีหลังไม้นะมีหลังไม้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาว่าโกงเอาไม่ได้ไม่ได้
เต้ยทำไมเจ้าเลวอย่างนี้
เออ
เจ้าอยากทำไฟใช่ไหมกูจัดให้
ถ้าผิดตานี้ก็คือโดนนะ
เฮ้ย ของเริ่มเหลือน้อยเต็มทนแล้วเนี่ย
พริกสิบเม็ดและก็พริกสิบเม็ด
อย่ามานะ
อ้าวแม่งไอ้นี่กูจะยังไงดีวะ
ใครอีกแล้วเนี่ย
อ๋อเอ้ยง่ายอยู่ ไม่ต้องจับหรอก ง่ายอยู่
ไม่ไม่
ไม่ง่ายหรอกเออ
เต้ยไม่น่าจะคุ้มมาก
โอเคหนึ่งสองเอาเลย
เฮ้ยดู
โอ้
อะไรวะนั่นน่ะช่วยชุบลง
จื น
แอนแมน
เนี่ย
เอา
เออ
ไม่ต้อง
ไอ้เหี้ยไอ้ลูก
ไม่ต้องจับก็ได้
เนี่ยแหละกูจะว่ายังไงดีเอกลักษณ์มันคือหดหรือขยายตัวเนี่ย
โอ้ย ตายละกู
ไปหยิบรถมาก็ได้มั้ง
ไม่มีไม่มี จะหานี่แม่งสามสิบวิไม่พอหรอก
รีด รีด ไม่สนละรีดอย่างเดียวละตอนนี้
ดูมันรีด เอออ่ะรีดอ่ะรีดอ่ะ
เมื่อกี้มีโดด เมื่อกี้มีโดด
เออมีโดนนะ
มีโดด
ระวังมึงล้มเองนะ
น่าจะยาวคู่นี้
เฮ้ย เออ
โอ้ย
มันไม่โดนหัวกูนะ
โอ้โห
มันโดนหลัง
ดูแดง แดงเลยครับ
มันไม่โดนหัวกูนะ มันโดนหลังสัตว์
มันสไลด์ มันสไลด์
มา
มันสไลด์
อะไรเองใจขอให้ตีหัวแค่นี้อย่าตีหลัง
มาครับ สกอร์ยังทิ้งห่างกันอยู่หนึ่งคะแนนอยู่
โอ้โหเหลือสองเหลือสองมันต้องมันต้องได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่กูตอบได้กูจะ
ไปแล้วนะ
finish มึง
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเอาเอาเอาจับเลย
เดี๋ยวแล้วหนึ่งหนึ่ง
โอ้อันนี้รู้เลย
สาม สองหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอรีดก่อน เดี๋ยวเวลาเท่าไหร่
เอาเลยยัง
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วใช่ไหมไอ้ไอ้นี่นี่รีดไม่ได้อะไรนะ กูรู้อยู่แล้วล่ะตัวอะไร
เอาเอ้ยรีบตอบมันจะหมดเวลา
โจ๊กเกอร์
โอ้
เราน่าจะแพ้
ชัวร์ๆครับ ผมผมผมขออำลาก่อนครับ
มึงไปไหนมึงมาก่อน
อ่า ถ้าต่อจากนี้ผมไม่ได้มาที่นี่อีก ผมก็คงได้นอนอยู่ที่โรงพยาบาลขอความเห็นใจด้วยนะครับ
ไป
รับมอบไปเถอะ
I am a decision
เอ้ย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 
โอ้ยเออีกเออีกขอแบบหนักหนัก
เอา
เออ
หนักหนักๆเอาเลย
กูไม่มีความแค้นต่อเอ
อย่าหัวอย่าหัวอย่าหัวผมมันจะนั้น
ขนาดไม่มีความแค้น
ผมมันจะนั้น
อ่ะ
เออ
อันนี้ อันนี้ไม่เป็นไรหรอกไม่กระเทือนถึงผม
มา มันน่าจะเหลือตัวเลือกสุดท้ายแล้ว
เออ
อ้าวเต้ย
นั่นเป็นตัวนั้นใช่ไหม
มึงจะได้ปลดปล่อยหรือเปล่า
อย่าติดปากนะ
เอาเลย ไม่จับหรอก
ตัวยังไงก็ชนะแล้วล่ะฮะ
อืม
ฮะอะไรวะ โอ้แบ็คแมน
เออ
ไอชิบหายแล้ว
ชนะ
โอ้ถึง
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งรับโทษก่อน
เอา
รับโทษก่อนเออ
รับโทษอ๋อ
ตายละ
ไป
อ่ะ
กู
ยกให้หมดเลยยกให้หมดเลยรีบรีบรีบเคลียร์เอาสองคน
ยกให้หมดเลยใช่ไหม ก่อนก่อนผมก่อนผมจะไม่ได้มาอีกนะครับ ผมขอทิ้งระลึกไว้ก่อนให้จดจำไปไว้วันนี้ <laughs> งาง
ง้างแล้วง้างแล้ว
โอ้แซบดากอะ
เอาดูคู่นี้ดูคู่นี้
เดี๋ยวไม่โดนด่าแต่กูนี่สิ
นี่คู่นี้ครับคู่เด็ด
หัวนะหัว หัว ไม่ใช่หลังหัวนะ ขอหัว
โอ้ยเป็นหนักนาน
เย้เย้
สุดท้ายนี้ครับ
อ่ะ
ดูครับ
ผู้ชนะ
ผู้ชนะ winner
ขอความเห็นใจ
Winner
ขอความเห็นใจด้วยครับ ขอความเห็นใจด้วย
โอ้ยโอ้ยชนปากมา
ครับผม สุดท้ายเราก็แพ้ไปด้วยแค่สกอร์เดียว
ด้วยคะแนน มันมันติดที่ตรงตรงปากครับ
สนุกมาก
ผมขอโทษครับ
สนุกจริง
แฟนพันธุ์แท้ซูเปอร์ฮีโร่ครับอยู่ตรงนี้ครับ
ถึง ถึงเกมนี้จะออกเจ็บๆตัวนิดนึงแต่ก็เพื่อความสนุกของคุณผู้ชมครับผม
ๆ เปล่าครับสนุกผม
โอ้โหคุณต้าคุณตาอามนะครับ
อ่ะครับ
อุลตรามสนุกมาก
คุณตาอาม
ไม่ครับดาร์กอุลตร้าอาร์มครับ
หลังจากจบเกมนี้ไปเราไปดูการทำโทษของทีมที่แพ้กัน
ครับ
ไป let's go
ไปดูกันครับ
ส้มตำเนี่ย
เอาครับนี่คือการทำโทษนะครับ เรามาดูกันว่าจะเผ็ดมากน้อยแค่ไหน
มีมีพริกด้วยนะครับ มีพริกด้วย มีมีพริกด้วย
หมดโคกนี้ก็ตำไปหกเม็ดครับหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม เยอะกว่าหกเมตรครับ เพราะว่ากำใส่ไป
น่าจะประมาณ
เอา
เอามันจะหกแล้วครับ
เอา
เอาเริ่มมาเลยดีกว่า
เอานะครับ ผมนะครับ คนแรกเลย
ครับผม
เหงา
สูดสูดอ๋อ
เสียบซีซีถึงสวง
ไม่เผ็ดร้อนเท่าไหร่
อืม
เป็นไงครับ
อร่อยครับ อร่อย
อืม
ไม่เผ็ดนะ
ผมน้ำลายไหลเลย
แล้วไข่ไปไว้ไหน
ไอ้เหี้ยแม่งตักคำใหญ่ยัง
เป็นไงครับ
อ่ะออกนี่แล้วครับ
เอ้ย อย่าห้ามกิน อย่าเพิ่งกินอ่าให้ลงโทษอยู่ อย่าเพิ่งครับ
เดี๋ยวนะมันทรมานนิดนึงมันตักยาก
ให้ทรมานนิดนึง
มันตักยาก
ไซโยนาระ
เอานะอันอันอันนี้น้อยหน่อยแต่แต่พริกเม็ดใหญ่นะพริกเม็ดใหญ่พริกเม็ดใหญ่นะข้างใน
เออต้องมีพริกครับโอ้นั่นแหละครับ อืม
เอานะหนึ่งสอง
ต้องรอเอก่อน อย่าเพิ่งครับ เป็นไงโอ้โหหน้านิ่งมากครับ หล่อครับ
มันมันมันยังไม่ออกฤทธิ์
พี่เอครับ
ออกฤทธิ์แล้วใช่ไหม ออกฤทธิ์ใช่ไหม
แล้วแล้วแล้วไข่ไข่ไข่คืออะไร
ใจเย็นอามเดี๋ยวเพิ่ง
เอ้ยมันไม่
มันต้องเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีก เอาอีกเอาอีก เอาอีก
พริกพริก
เอาอีก
คำว่าพริกอยู่ไหนพริก
เอาอีก
พริกนี่ครับพริกพริก
โอ้ไม่รู้จะถ่ายใครก่อนครับ <laughs> ใจเย็นนะครับ
อืมอร่อยดี
เอาอีกครับ
อ๋อโอ้
อืม
อ่าครับ คุณกินไหมครับ คุณไม่กินใช่ไหม
เดี๋ยวครับ เอา เอาก่อนเลย นี่ครับ นี่นี่ผมขอเม็ดนี้ให้ใครสักคนทานครับ
อืม
เต็มเต็มครับ จัดให้ผมหน่อยครับ ผู้แพ้ครับ
ท้าเหรอครับ
ครับมาเลยครับ
ท้าเหรอ มาคุณตาอามมา
เฮ้ย
เกมเอง
คุณ
อาบอาบ
อันนี้เกมเองครับ
อามาคุณอามามา
อาบไม่ได้ลงโทษอาบไม่ได้โดนลงโทษครับ
ไม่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 สงสารกูหน่อยแล้วกูถืออะไรอยู่
เอาวาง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 ใส่นี่
อยากให้เอโดนอ่ะ ขอเอดีกว่า
เขาเขาขอขอเอแล้วครับ
เอเอ
อ๋อ
แดกเลยโอ้ยไม่ทันครับ
เอ้ ย
ไม่ทันครับพลอยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเมื่อกี้ไม่ทันจริง เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน ดูหน้ามันครับ นี่นี่นี่
ดูไม่ไม่ดูหน้าคนหน้าคนกิน
ขออีกขออีก
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
นี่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 
ขออีกครับ ขออีก ขออีกใช่ไหมครับขออีกครับ
เอาเอ เอ้ย
เออ
ได้เลย
เออ
อ๋อ
สดชื่น
เออ
โอ้
รสชาติดีดี
ผมว่าจบการลงโทษเพียงเท่านี้เลยครับ
พอเถอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอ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 อีกคำหนึ่งขออีกคำหนึ่ง
โอ้มันแสบ
พอพอเถอะครับ
คำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่ง
พอเถอะครับ
อ่ะอ่ะป้อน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 
ตามมามาครับนี่มา
ท็อปสายโหด
อืมไม่ต้องอ่ะเตยด้วยเตยด้วยนี่เตยด้วยเตยด้วยมามามามี
อือหือ
อืม
ขนาดกูไม่ได้ทำโทษนี่กูยังอยากกินเลย
เฮ้ยโอเคครับ
โอ้
เอ่อ
ขอจบรายการไปเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม